ทำไมมันรู้สึกว่าแบบเงียบจัง แบบอะไรเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อ Unbox a Brainrot แปลไม่ได้ แปลกันเอาเองแล้วกันขี้เกียจแปลให้ เป็น map ที่ เล่นไง คือ เล่นไง คือต้องทุบ อ๋อ ทุบ
Garam mararaman mararaman.
แล้วออกมาเป็น โอ้ ดังไป ดังไป อ๋อต้องทุบ โอ้โห ทุบไม่เข้า อัปเกรดไง นี่อัปเกรด กระทุบไม่เข้าอยู่ดี เฮ้ย กลับมาลาลามันขอตังค์เพิ่มหน่อย ทุบไม่เข้า โอ้ย ต้องทุบไม่เข้า มันทุบไม่เข้า เนี่ย เข้าไม่เข้าเลย นะไอ้นี้ต้องได้ดีๆแล้ว อย่างเช่นอันล่างสุดเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แทบไม่เข้าอ่ะ นะ ข้ามไปแล้วกัน จนกว่าจะทุบเสร็จไป เริ่มคิดจะปวดมือแล้วนะ จะคิดเท่าไหร่ เอ้า เฮ้ย คนสคริปต์ก็ให้เลยเหรอ
Trulicina.
คนสคริปต์แค่นั้น โอ้โห ทุบต้องนาน แต่ที่ไหนได้มีสคริปต์ให้
Patapim.
อยากได้กล่องดีๆกว่านี้ นี่กล่องดี อุตส่าห์ทุบต้องนาน เผลอไปกด skip ไม่ได้เผลออะ
Tung tung tung
ตั้งใจกดเลย
sahur.
เพราะนึกว่ามันจะ skip ใช้ Robux skip ได้ skip แบบเปิดทันทีอะ ไม่ต้องทุบอะ นึกว่าจะทำได้ปะโถ แล้วกล่องดีๆ แล้วกล่องดีๆ ฮะ คืออะไร มาจากไหน เฮ้ย เฮ้ย กล่อง toxic toxic อันนี้ต้องดีหน่อย อันนี้ดีหน่อย ได้อะไร ได้อะไร
Orangutini ananasini.
อันนี้ก็ยังดีกว่า ไอ้
Boneka.
ทิกแท็บบาลาบุม
Boneka Ambalabu.
เดี๋ยวเก็บไปพวกนี้ไปขายดีกว่าพวกคอมมอน ไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยแต่พวกนายไม่จำเป็นละ โอ้ ทุบนานแต่ก็ไม่เป็นไรของดีอยู่
Brr brr patapim.
บูมบูมปัตตพิม โอเค เฮ้ยนะ เฮ้ย อันนี้ต้องพยายามกันหน่อยแน่ๆรถอยู่รถอยู่รถอยู่ ข้ามดีกว่า ขอไม่ใช้ความอดทน โอ้โหอันนี้ก็ไม่ต่างกันแต่เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น ได้อยู่ได้อยู่นะ อะไรเพื่อนมีอะไร ฮะ เพื่อนให้อีกอะ ต้องขอบคุณเป็นน้ำใจ เฮ้ย ได้เราวักมา เพื่อนจริงไม่ต้องให้ก็ได้นะ ขอเล่นเองดีกว่า ได้อะไรเอ่ย
Chimpanzini bananini.
โอ้เปิดต้องนานได้ชิมแปนซินี่บานานี่นี่ โอ้กล่อง ทุบเข้าทุบเข้าแต่ รอเกตขอก่อนแล้วค่อยมาหาใหม่ ได้อยู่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 
Pandakshini bananini.
ฮะ Secret
Trallallero trallallero.
เอาทาเล่ มันต้องเป็น secret ไม่ใช่ทาเล่นะ เฮ้ยได้ secret แพนด้า เฮ้ยได้ไงเนี่ย ดวงคนมันก็จะดีมันก็จะดีเนาะ ชีวิตเราสบายแล้วทางเงี้ย
Brr brr patapim. Garam mararam raraman mararaman.
No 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 ไม่เอาไม่เอา no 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 เพื่อนไม่ต้องไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ไม่ต้อง no no ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ เรามีมากพอละ นะให้เรามาก็ถือว่าเป็นบุญแล้วละ ไม่ต้องหรอก ไม่เอาแล้วเพื่อน ไอ้กล่องใหญ่มา เซิร์ฟเวอร์คาร์ โอ้คาปูชิโนอาซาซิโน ดีใจมากเลยผมปลาบปลื้มมาก ไอ้กล่องนี้ยังทำลายยากกว่าอีก
Trippi troppa trippa.
ฮะ มาจากไหน
Tung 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 tung
โอ้โห
tung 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 sahur.
โอ้โห โอ้โห กล่องอย่างดีแต่ได้ทุง
Boneka ambala.
โอ้โห กล่องเทคโนโลยี นายนี้ เอากล่องดีๆหน่อย เอ้ย <laughs> พูดถึงก็มาเลย ควอตัม แคมันเรียกอะไรนะ ควอตัมกล่องเออ จะไม่เชื่อใจกล่องพวกนี้ละ
Il cacto ippopotamo.
เออต้องให้ได้อย่างนี้ดิ อุ้ย ลองซีเคร็ตเองอะเนี่ย เฮ้ย เจอกล่องดีละ กล่องเก่าเราที่เราเปิดไม่ได้ เลยเราต้องเปิดมันให้ได้ อะไรเนี่ย ลิลิก เคฟ โอ้โห กล่องลิลิก เอาดี ต้องได้ดีกว่ากล่องเมื่อกี้ละ เพราะเราทุบไม่ค่อยเข้า
Frigo camelo,
โอ้โห ฟิโกกาเมโล
marmelon.
ดาบไหน
Garam mararam raraman mararaman.
โอ้โห กะ เอ้ย อย่างนั้นก็ตัวใหม่ แต่ก็ลบทิ้งอยู่ดี ไม่เจอกล่องดีมั้งเนี่ย คอตตัมมาแล้ว เออต้องให้ได้อย่างนี้ดิ มาบ่อยๆ คอตตัมอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูระดับกล่องแป๊บนึง ทุบมันนี้เสร็จอ่ะ
Il cacto ippopotamo.
โอ้ ตัวซ้ำแต่ไม่เป็นไรให้เงินดีอยู่ ขอไปดูแป๊บนึง กล่องที่ที่สุดคือกล่อง โอ้ กล่องนี้คือที่กล่องรองสุดท้าย เราทิ้งเลย ไปทุบกล่องเซิร์ฟเวอร์แป๊บนึง ทุบแล้วได้อะไรก็ไม่รู้ เลยไม่ทุบด้วยอ่ะ
Trippi troppi, troppa trippa.
อย่ามาที่ปีท็อปปีแถวนี้ ฮะตัดไปตอนได้กล่องดีๆแล้วกันไป โอเคผมเปิดมาได้สักพักแล้วผมเริ่มชักจะเบื่อแล้ว ก่อน กล่องแบบนี้ก่อนจะมา ต้องให้บน
Frigo camelo, buffo fardello.
โอเคได้ไปขายจริงๆแน่พวกนี้ บุ้มบุ้มกับปัตตภีก็เป็นแรนี่หว่า
Talpa di ferro.
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้
Di scavare.
300,000 300,000ไปซื้อนี่ใหม่ดีกว่า
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla.
เฮ้ยตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้ เฮ้ยขอตามมาละ ทุบสบายขึ้นเยอะ สูงขึ้นกว่าเดิม
Garam mararam raraman mararama.
<laughs>
Trippi troppi.
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรผิดพลาดเปล่า มันคือข้อผิดพลาดเปล่าเมื่อกี้นี้ กล่องระดับเกือบ มิติกแต่สุ่มได้กาลาลามันลามันลามัน
Boneca Ambalabu.
เราช่วยแบ่งเบาเงินหน่อย คอตามใหม่แกอย่าทำให้ ผิดหวังอีกรอบนึงแล้วกัน ไหนลองดู ได้อะไรเอ่ย
Trippi troppi, troppa trippa.
<laughs>
Oi oi oi. Bobrito bondito? Boneca Ambalabu. La vacca Saturno Saturno.
เฮ้ยได้รับกาสตู เอาเลยทุบเรื่อยๆ
Avo avo avocadini ufo.
โอ้โห ก็วันนี้ได้ดี มา
Cina. Giraffa celeste, ghiaccio agreste.
กล่องดีๆไม่ได้แล้ว
Garam mararam raraman mararaman.
มันได้กล่องอย่างนี้ อะไรเนี่ยรีเจนครบแล้ว เอาข้อมูลให้ครบไหม ได้เอาข้อมูลให้ครบ
Blueberrini, octopus.
ข้อมูลครบปุ๊บปิดคลิปปั๊บ
Liri lilanda.
นี่ไงนี่อะไรล่ะ มาแล้วมาแล้ว
Blueberrini, octopus.
เหลือกี่ตัวเหลือ2ตัว ที่เราต้องการถึงจะปิดคลิปได้
Garam mararam raraman mararam. Trallallero trallallà.
โอ้โหมาอีกแก งั้นเราไปเปิดกล่องเซิร์ฟเวอร์ดิ เผื่อได้ รถเยอะอยู่รถเยอะอยู่
Orangutini ananasini.
ไปเลย
Blueberrini, octopus.
เดี๋ยวยังไม่ได้มันเป็นตัว secret แล้ววะ
Gara. Trick track baraboom. Il mio mantello fa rum rum.
โอ้โหเธอ อ่ะผมให้อีก5กล่อง
Trick track baraboom.
ไม่นับกล่องไม่ นับกล่องนี้โอ้โหมันดีกว่า
Il mio mantello fa rum rum. Garam mararam raraman mararaman.
กล่องที่1กล่อง 2
Trulimero trulicina. Ballerina cappuccina.
กล่องที่ 3เฮ้ย เฮ้ย กล่องดีปิดคลิป กล่องดีก่อนปิดคลิปเว้ย เฮ้ย เธอมันเปิดมาแล้วได้คอมมอนนะบอกเลยมันต้องกล่องที่5หรอก ไปเลยนะขอไปดูนี่ก่อน โอ้โห ดีใช้ได้ โอ้ใกล้เหลือ1/4แล้ว อันนี้ 1.5 ส่วน 4แล้ว ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
Trallallero trallallà.
<laughs> ไปคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอ้โห มันก็เกลือเกิน อุตส่าห์ทุบมาต้องนาน ได้อะไร ทาราเล่หรือทาราลา ไปละ